พรีวิวฟุตบอลยูโร 2024 รอบรองชนะเลิศบิ๊กแมตช์ระหว่างสเปนเต็งหนึ่งพบกับฝรั่งเศสดีกรีรองแชมป์โลก ก่อนหน้านี้ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งรวมกับอังกฤษ แต่ตอนนี้สเปนนะครับกลายเป็นเต็งหนึ่งแบบเดียวๆ หลังจากทัพกระทิงดุโชว์ฟอร์มแกร่งเฉือนชนะเจ้าภาพอินซีเล็กเยอรมนีในช่วงต่อเวลาพิเศษ 2-1 ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ส่วนฝรั่งเศสเองผ่านเข้ารอบมาได้อย่างชนิดที่แฟนบอลต้องลุ้นกันเหนื่อย โดยรอบ 16 ทีมได้ประตูช่วงท้ายเกมเฉือนชนะเบลเยียม 1-0 จากนั้นล่าสุดรอบ 8 ทีมสุดท้ายต้องสู้กันจนถึงฎีกา ก่อนเอาชนะจุดโทษโปรตุเกสมาได้ 5-3 ทั้ง 2 ทีมมีสไตล์แตกต่างกันอย่างชัดเจน สเปนชุดนี้มีจุดเด่นที่เกมรุกดุดัน โดยเฉพาะ 2 ดาวรุ่ง ลามีนยามาลและนิโก้วิลเลียม ซึ่งวูบวาบอันตรายทั้งคู่ ในขณะที่ฝรั่งเศสเกมรุกอาจฝืดๆอยู่บ้าง แต่เกมรับเรียกได้ว่าแข็งแกร่ง สเปนขาดผู้เล่นทั้งเจ็บและแบนรวมกันถึง 3 คน ตัวสำรองของสเปนก็ไม่ได้ทำให้ศักยภาพของทีม drop ลงไปสักเท่าไหร่ อย่างเช่นนัดที่แล้วดาดิโอโมลงสนามแทนเปรดี้ก่อนที่จะระเบิดฟอร์มยิง 1 และจ่าย 1 เกมนี้บอกเลยว่าสูสีสุดๆ โอกาสแพ้ชนะ 50-50 และมีความเป็นไปได้ที่เกมอาจจะไม่จบใน 90 นาที แต่สุดท้ายหากจะต้องเลือกผู้ชนะที่จะได้ผ่านเข้ารอบชิง ก็ยังเชื่อว่าเป็นสเปนที่ยังพอมีเกมรุกที่ดุดัน มีดีพอที่จะเจาะแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสคว้าตั๋วผ่านเข้ารอบไปยืนรอในรอบชิง